ข่าวช็อกวงการกันเลยค่ะ เมื่อไฮโซพกนะคะออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมยอมรับว่าเลิกกับพี่อั้มพัชราภาแล้วจริงตามข่าวลือค่ะ หลังกลายเป็นประเด็นร้อนกับข่าวลือการเลิกราของคู่รักซุปตาอย่างพี่อั้มพัชราภาและไฮโซพกที่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนจะมีข่าวค่ะว่านางเอกอักษรย่อมอม้าคือสาเหตุที่ทำให้เลิกรากัน ล่าสุดค่ะไม่ปล่อยให้ข่าวนี้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง เพราะว่าด้านของไฮโซพกเองได้ใช้อินสตาแกรมส่วนตัวออกมาชี้แจงข่าวลือนี้แล้วบอกว่าตนไม่สบายใจกับข่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีหลายบุคคลโดนโยงในเรื่องนี้จนเดือดร้อน ทำให้ตนเลยต้องออกมาอธิบาย ตั้งแต่คบกับทางคุณอั้มไม่เคยแม้แต่จะคิดหรือว่าอยากมีมือที่สามเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีที่ตนรักแล้วก็ให้เกียรติ แต่วันนี้ตนทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่ง ตั้งแต่หลังวันเกิดมานิดหนึ่ง ด้วยเหตุผลของคนสองคน เกือบ ห้า ปีที่ผ่านมาคุณอั้มคือคนที่ดี จนวันนี้ผมก็ให้เกียรติอีกฝ่ายเสมอ สุดท้ายทางไฮโซพกยังได้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจตนทั้งสองมาโดยตลอด ส่วนทางด้านของนางเอกสาวสวยค่ะอย่างพี่มินพีชยาที่ถูกโยงเป็นนางเอกอักษรย่อมอมาเป็นข่าวมือที่สามเนี่ยเธอก็ออกมาโต้กลับแล้วบอกว่าผู้หญิงที่ดีและมีความคิดต้องไม่เป็นมือที่สามของใครค่ะแม้เป็นมือหนึ่งและผู้ชายไม่ดีก็ไม่เอาแฮชแท็กนางเอกมอมาในวงการบันเทิงไม่ได้มีมินคนเดียวนะคะเช่นเดียวกับนางเอกสาวอย่างพี่แมทภีรนีย์ค่ะที่ทางด้านผู้จัดการของเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่มือที่สามแน่นอนเพราะว่าความสัมพันธ์ของพี่แมทแล้วก็สงกรานต์เนี่ยยังดีอยู่แต่ก็ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริงเพราะว่ามันเป็นงานปาร์ตี้ก็มีการเต้นมีการจับมือทักทายแต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอนค่ะ